โห
เอา
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอ๊ตอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับใคร
นั่นสิ
<laughs> คุณหน้าคุณตาไหมเคยไปถกกับเรามาแล้วรอบนึงนะฮะ
ถอกด้วยถอกด้วย
ถอกด้วยนะ จะเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยตกลง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใช่
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม โอเคครับก็วันนี้เรามาอยู่กับธดานะครับ Channel เอ เอฟ เค ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรวะ
วัดวัดอะไรเปลี่ยนเป็นแอปอะไร
Have อะไรใช่ไหม
แอปอะไรเออ
อ่าได้ Channel Have อะไรนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ใช่
Channel ของพี่ธดาจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับเราจะมา ดูไอ้กระป๋องนี่ มันคืออะไรครับ
งู
งู
หางกระดิ่ง
งูหางกระดิ่ง
ใช่
เฮ้ยจะบอกก่อนว่าไอ้งูหางกระดิ่งเนี่ย เอาแล้วที่มาความเป็นมาเป็นไปก่อนทำไมถึงชื่องูหางกระดิ่งพอทราบประวัติไหมฮะ
มันก็แค่มีกระเป๋าอยู่ตรงตูดมันป่ะที่สามารถเขย่าเพื่อส่งเสียงเตือนภัยศัตรูได้
อ่า อ่าใช่
ว่ากูอันตรายนะ
อืมประมาณนั้นก็จริงๆแล้วเนี่ยขอสาระนิดนึงนะครับก็คืองูหางกระดิ่งเนี่ยมันอยู่ในวงของพวกงูแมวเซา
อืม
นะงูแมวเซาของบ้านเรานี่แหละก็คือไอ้งู
ใช่
Russell Viper นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะเว้ยถ้าใครบอกว่างูพิษในประเทศไทยวันก่อนพี่เคยพูดเรื่องงูไปมีคนบอกว่างูหางกระดิ่งไงงูหางกระดิ่งบ้านใครไม่อยู่ในประเทศไทยมั้งไม่มีเออยกเว้นว่าแกจะนำเข้ามาซึ่งมันไม่มีนะฮะถิ่นกำเนิดไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
ใช่
แต่งูหางกระดิ่งเนี่ย ยังมีอีกประมาณสามสิบสายพันธุ์นะฮะกระจายอยู่ทั่วโลกแต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะแต่วันนี้เรามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว import มาเลื้อยลงกระป๋องมาเลย เอามาจากไหนครับเนี่ยอันนี้
ตัวนี้สั่งมาจากอเมริกาเลย
อเมริกานะฮะ
ใช่
นำเข้ามามันเป็นอาหารที่ ก็ว่าของแปลกอะแปลกมะก็แปลกธรรมชาติปกติก็ไม่ค่อยได้กินงูอยู่แล้วนะแต่ยิ่งเป็นงูหางกระดิ่งด้วยเลยเว้ยมันหายากมาก
ใช่ แค่งูก็ยากแล้วป่ะ
ใช่สารอาหารดีกว่าครับสารอาหารคือจะบอกว่าก็ ห้าคำนะครับได้พลังงานสามร้อยสามสิบแคลอรี่
ถือว่าเยอะนะ
ก็ถือว่าเยอะนะแสดงว่าเนื้องูนี่มีพลังงานค่อนข้างจะสูง
ใช่
จริงป่ะแล้วก็เขาบอกว่ามันจะประกอบด้วยมีไขมันอ่ะยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่สามสิบนะแล้วก็มีโปรตีนอีกเจ็ดกรัม ซึ่งถามว่ากินแล้วถ้าเกิดมีกระป๋องเดียวเกิดวันโลกาพินาศขึ้นมาใช่ไหม
ก็
มันก็คงช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ได้ยาวอ่ะเออกินวันละนิดวันละหน่อยก็มีชีวิตอยู่ได้นะครับเพราะว่าแคลอรี่มันสูงมาก
ก็อยู่ได้ยาวอ่ะ อ่า
อ่ะสาระมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะเอาไปประกอบอาหารทำอะไรได้บ้างติดตามชมกันครับ มากลับมาที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีมันถึงจะอร่อยเพราะว่ามันก็ยังมีกลิ่นของมันอยู่ใช่ไหมก็เลยคิดว่าเอามาผัดกระเทียมใส่น้ำมันสักเล็กน้อยแล้วกัน โอเคพอมีน้ำมันหน่อยนะครับแล้วเราก็ จะใส่เนื้องูลงไว้ผัดนะฮะ คือมันเป็นกระดูกซะเยอะอะนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะผัดเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนื้องูก็มาประมาณนี้อืมพอลงไปผัดกระทะนะกลิ่นมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วอ่ะ กลิ่นใช้ได้นะฮะ นะครับเพื่อให้ได้รสชาตินะเดี๋ยวเราจะใส่พวกภูเขาทองภูเขาทองนะฮะสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติสักหน่อย อ่านะครับ เดี๋ยว เราก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ โหเริ่มหอมได้ที่เลยนะครับเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลสักนิดนึงนะครับ ให้พอมีรสชาติ นะแล้วก็ปิดท้ายด้วย กระเทียมนะครับนะเรามาใส่กระเทียม ลงไปอันนี้เป็นกระเทียมเจียวแล้วนะ โอเคครับผมเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึงนะเป็นคนติดเค็มนิดนึง โอ้ยกลิ่นมันใช้ได้เลยอะ โหถ้าเกิดกลิ่นทะลุไปใน YouTube ได้นี่ผมบอกเลยว่า จังหวะนี้หอมมากเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติหลังจากปรุงแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ไป เอาละครับทีนี้เราจะมาลองชิมกันสักเล็กน้อยดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะฮะโหจะบอกว่ากลิ่นมันดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลยอะหลังจากผัดกระเทียมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกับข้าวแล้วมีซอสพริกด้วยนะเรียบร้อย ไปทดสอบกันเลย อืม เฮ้ยสุดยอด นี่แหละถึงบอกว่า ถ้าเอาผัดกระเทียมนะ สุดยอดเลย แต่อย่างอื่นเนี่ยคิดไม่ออกเพราะว่าเนื้อมีแค่นี้ก็เลยเอามาผัดได้แค่นี้นะฮะก็สำหรับใครที่อยากลองก็ลองสั่งจากอเมริกาดูนะแต่ว่า มันนำเข้าไทยไม่ได้ ต้องสั่งผ่านอเมริกาให้คนอเมริกาส่งมาให้ที่ประเทศไทยครับก็ถ้าใครชอบ อยากให้ลองของแปลกๆอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปละกินข้าวก่อน โอ้
โอ้
เดี๋ยว
ซูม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 
คือจะบอกว่าแค่กลิ่น พอเปิดกระป๋องมาเว้ยแค่กลิ่นมันลอยขึ้นมาคือจะบอกว่า เชด <laughs> กลิ่นมันเตะจมูกมาก
งัดเลยเว้ย
ตอนนี้คือยังมองไม่เห็นเนื้อข้างในเลยเห็นแต่น้ำซุป
โอ้ ตักขึ้นมาเฮ้ยแต่
โอ้ย
ดมดมดม ฮัลโหล
ไม่ต้องดมอ่ะ กลิ่นคือแบบ
เรารู้สึกมันเหมือนกลิ่นสมุนไพรยาจีน
คือตอนเนี้ย
ยาย่า
ได้กินแล้วรู้สึกเหมือนจะสำรอกมา
สับรอบผมสับ
สำรอง
สับโบราณโบราณ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
มึงมาเป็นอย่างมึงมาจะรออย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
นึกว่าแต่มันจะมาแบบเป็นเนื้อแบบ
โอ้
ใสๆกรุบๆอ่ะคือแบบว่านึกว่าแล่มันแล้วอ่ะ
โอ้
คริสปปี้มาก
โอ้
ตายแล้ว
ที่ ถ้าถ้าหลงป่าแล้วต้องมากินอะไรอย่างนี้นี่คือสภาพที่ย่างลมควันมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กูเตรียมกูกอดกูกอดน้ำไว้
น้ำนะ
<laughs> กูกอดน้ำไว้ก่อนละ
โอ้ยแบ่งกูด้วยดิโอ้ยแบ่งกูด้วยดิโอ้ยแบ่งกูด้วยดิ
โอ้เปิดไว้ก่อนเลย
เคี้ยวแล้วอมด้วยนะ
คือจะบอกว่ากลิ่นมันสาบงูมากอ่ะ
ใช่
กลิ่น
คือดมเรารู้สึกเลยว่ามันคือสัตว์ป่า
มันคือสัตว์ป่า โอเคงั้นเริ่มเลยนะ
ตัดตัดกูด้วยนะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ปลอบใจตัว ปลอบใจตัวเองใช่ไหม
ไม่มันเขียนว่าสโมกจริงๆ
ใช่
เป็นงูลมควันงู
มันลมควันมา
สโมกวีดด้วยไหม
ลมควัน ไม่รู้อะ
อ่ะมาหนึ่งสองสามไป
เป็นสโมก
เอาเว้ย
เฮ้ยเจ็บกระดูกอ่ะ
โอ้ตาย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 ลอย
เออ
โอ้โห
อืม
มึงมึงอื้อกูเอาเลย
เฮ้ยรสชาติดีกว่าที่คิดอ่ะ
เอ้า
เอา นี่กินได้ป่ะ
อร่อย มันใช้ได้เลยอ่ะ กระดูกมันแบบค่อนข้างป่นมาก
แป๊บนึงมึงถามเจ้าของช่อง
ดูหน้ากูก่อนจะบอกว่ามันดี
เฮ้ยจริง
อธิบายอธิบาย
กลิ่นมันสาบนะแต่รสชาติมันไม่ได้สาบมาก จะบอกว่ามันมีความกรุบๆข้างในมันเหมือนกับเป็นกระดูกอ่อนที่แบบ
ความจริงกระดูกมันเคี้ยวได้เลยนะ
เออมันกระดูกมันเคี้ยวได้เลยอ่ะอาจจะลมควันมาจนดีแล้วอ่ะ
เหมือน เหมือนอีกเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนก้างปลาที่ตุ๋นมานานๆอ่ะไอ้พวกที่แบบต้มยำปลาทูที่แบบนานๆแล้วแล้วเราเคี้ยวก้างมันได้อ่ะ
อืม ใช่เฮ้ยใช้ได้อยู่ถ้าเอาไปปรุงรสนี่คิดว่าน่าจะเป็นอาหารแบบ
เอาเอามีคนมีคนแย่งครับมีคนแย่งนะครับเป็นไง
สุดยอด
ทำไมหน้ามันอย่างนั้นวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนนะ มันกรอบไปหมดเลย
กรอบมันกรอบมาก
อื้อหือ
เอา
โห
โอลี
ขอไปทำผัดกระเทียมที่บ้านแล้วกันวันนี้
จัดไป
อืมกลิ่นกลิ่นตอนเปิดขวดอาจจะไม่ค่อยดีเปิดกระป๋องมันอาจ
นี่แหละ
ใช่
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันเจอกลิ่นเหมือนแบบเหมือนเป็นแบบ
คือมันมันอัดไม่นานเว้ยแล้วพอกลิ่นพอกลิ่นมันระบายออกมาปุ๊บแม่งเหมือนตีขึ้นจมูกอ่ะคือจะบอกว่าจังหวะแรกที่ได้กลิ่นคือแม่งฉุนมากเว้ยคือฉุนชนิดที่แบบว่า
กลิ่นไม่ไหม้อ่ะ ใช่
ขี้แม่งรสชาติจะต้องแบบ สุดพีคแน่นอน